รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อรองค่ะ
ั บสวัสดีลูก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามตำนานค่ะ รายการที่ปิงปองและพ่อรองนะคะ จะมาเล่าขานถึงตำนานที่มีอยู่และก็เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นตำนานเรื่องเล่า ตำนานสถานที่ ตำนานอาหาร โอ้โห จะขนมาเล่ากันให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สนุกกันตลอดทั้งรายการเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ต้องถามพ่อรองก่อนด้วย
อืม
location ของเรานี่อลังการมาก เรื่องราวเนี่ยจะเกี่ยวกับการชกมวยหรือเปล่าคะพ่อ
โอ้โห เกือบถูกแล้วล่ะลูกแต่เรื่องที่เล่าวันนี้นะไม่ใช่การแข่งขันธรรมดานะลูกคนทั้งโลกให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกไงล่ะลูก
อ๋อกีฬาโอลิมปิก แล้วโอลิมปิกเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงคะทำไมเราถึงดึงมาเป็นตำนานที่จะเล่ากันในวันนี้คะพ่อ
อืม ถ้าอย่างนั้น ปองต้องไปฟังก่อนว่ากีฬาโอลิมปิกมีความเป็นมาอย่างไร ไปฟังพร้อมกันเลยครับในช่วงเปิดตำนานครับ
เปิดตำนานโอลิมปิกไทย โอลิมปิกถือเป็นมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช 1896 ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ และจะมีการแข่งขันต่อเนื่องกันทุกๆ 4 ปี ซึ่งมีเฉพาะโอลิมปิกฤดูร้อน และโอลิมปิกฤดูหนาวเท่านั้น ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกในคริสตศักราช 1952 ที่กรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ หลังจากนั้นประเทศไทยก็เข้าร่วมทุกๆการแข่งขัน แต่ต้องรอถึง 24 ปี กว่าที่นักกีฬาของไทยจะได้รับเหรียญรางวัลแรกจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ และนับจากครั้งนั้นเป็นต้นมา ประเทศไทยก็มีการพัฒนาทางด้านกีฬามากขึ้น และสามารถคว้าเหรียญรางวัลให้กับทีมชาติไทยมาได้ทุกๆ ครั้งที่มีการจัดการแข่งขันขึ้น ซึ่งในแต่ละครั้ง ประเทศไทยก็จะมีฮีโร่ที่สร้างความภาคภูมิใจ และได้นำเหรียญรางวัลในชนิดต่างๆมาให้ชาวไทยได้ชื่นชม และยินดีไปกับความสำเร็จของเหล่าทัพนักกีฬาของไทย ซึ่งสมกับคำที่ว่า คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
หลังจากที่ประเทศไทยเราได้มีการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วเนี่ย ปองรู้ไหมว่านักกีฬาคนไหนจากกีฬาอะไรที่สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญคว้าเหรียญแรกจากกีฬาโอลิมปิกกลับมาสู่ประเทศไทย
ถ้าให้ปองเดานะคะ ต้องเป็นมวยไหมคะพ่อ เพราะว่ามวยเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะที่ดังมากๆแล้วก็เป็นศิลปะประจำชาติไทย
แน่นอนแล้วลูกปองเอ้ยและคนคนนั้นก็คือพเยาว์ ภูลธรัตน์ เป็นนักกีฬามวยแต่ว่าเป็นมวยสากลสมัครเล่นนะลูกนะ รุ่นไลท์ฟลายเวทถือว่าเป็นคนสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญรางวัลแรกคือเหรียญทองแดงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เกิดขึ้นในปี 1976
งั้นแปลว่ากีฬามวยสมัครเล่นในประเทศเราตอนนั้นรวมไปถึงพี่พะเยาเนี่ยตอนนั้นต้องดังมากๆเลยใช่ไหมคะพ่อ
ในอดีตเนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนไทยเราเป็นอย่างยิ่งที่คว้าเหรียญรางวัลมาได้ทุกครั้งของการแข่งขันโอลิมปิกสร้างชื่อเสียงให้กับวงการมวยสากลของประเทศไทยเพราะไม่มีครั้งไหนที่มวยสากลเราไปแข่งแล้วจะไม่ได้รับเหรียญรางวัลกลับมาเลยลูก
โหดีใจค่ะคุณผู้ชมดีใจแทนนักกีฬาแล้วก็สมาคมมวยจริงๆเลยนะคะ
แต่นั่นเป็นเพียงประวัติศาสตร์นะลูกยังไม่ใช่ตำนานปองรู้ไหมว่ากีฬามวยสากลสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศไทยด้วยนะลูกนะ ตอนนั้นถือว่าเป็นเหตุการณ์ช็อกโลก ที่เสียงเพลงชาติไทยเราดังกึกก้องเป็นครั้งแรก พร้อมกับธงที่ปลิวไสวบนเวทีโอลิมปิกระดับโลกที่ทุกคนในชาติต้องจดจำถือว่าเป็นตำนานบทใหม่เลยคว้าเหรียญทองแรกจากการแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่นรุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จก็คือสมรักคำสิงห์ยังไงลูก
โอ้โหรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ค่ะแล้วก็ความภาคภูมิใจของนักกีฬาไทย
ความพิเศษก็คือสมรักเจอกับเซราฟินโทโดรอฟนักมวยจากบัลแกเรียก่อนรอบนี้นะโทโดรอฟสามารถชนะฟรอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์นักชกชาวอเมริกันชื่อก้องโลกมาได้ ซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็นนักชกที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้ ทำให้ฝีมือและชื่อเสียงของสมรักคำสิงห์เป็นที่ประจักษ์
สมฉายาของพี่สมรักคำสิงห์ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้โม้จริงๆ
ร่วมแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ผมไปในนามพี่น้องประชาชนชาวไทยโค้ชคิวบาโค้ชฟอร์เนียนแกมีเทคนิค การซ้อมที่ดีมากแล้วก็ตามชื่อชั้นแล้วผมไปลองมากผมก็ยอมรับผมกลัวอยู่พอออกจากมุมผมประทับใจคำหนึ่งที่ ก่อนที่ออกไปชกครับแกบอกว่า you number one now ชนะแน่นอน
สมรักรวมเป็นการใหญ่ครับรวมชุดใหญ่ ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยจารึกเอาไว้นะครับวันนี้ครับวันที่ 5 สิงหาคมสมรักคำสิงห์ครับวีรบุรุษจากตำบลเนินสมบูรณ์อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยเป็นเหรียญแรกครับ
แล้วหลังจากนั้นนะลูกนะทีมชาติไทยก็ได้เหรียญทองจากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นมาตลอด แต่จริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยมีนักกีฬาที่เก่งๆอีกเยอะแยะมากมายเลยอย่างล่าสุดต้องถูกจารึกเป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานของไทยนั่นก็คือโอลิมปิกโตเกียวเกมปี 2020 ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยเลยทีเดียว ที่คว้าเหรียญทองในกีฬาเทควันโดจากน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจซึ่งถือว่าเป็นนักเทควันโดของอาเซียนคนแรก ที่ได้เหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกเกม
โอ้โห จริงๆ ประทับใจมากนะคะ ถ้าเราได้ดูเกมการแข่งขันแมตช์นั้นเนี่ยคุณผู้ชม ขอบคุณนะคะที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็เสียงชื่นชมจากทั่วโลกมากมาย ก้องโลกจริงๆ ค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ปิงปองแล้วก็พ่อรองค่ะ ยังคงเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนนะคะ ในทัวร์นาเมนต์ในการแข่งแมตช์ต่อๆไปก็สู้ๆกันค่ะทุกคน แต่คุณผู้ชมคะ ช่วงเวลาความสนุกค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวเราต้องพักเบรกกันไว้สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการตามตำนานได้ง่ายๆ วันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ผู้ที่คว้าเหรียญทองแรกของไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์คือใคร ส่งคำตอบมาให้เราทางแฟนเพจ Facebook เพียงพิมพ์ชื่อรายการ และตามด้วยคำตอบลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว
คุณผู้ชมคะต้อนรับกันกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของรายการตามตำนานค่ะ ช่วงนี้อีกเช่นเคยปิงปองมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วค่ะ เพิ่งไปตรวจสุขภาพมา แล้วก็เจอว่าแบบเป็นคอเลสเตอรอลในเลือดสูงกว่ากำหนด
อายุยังน้อยอยู่เลยนะลูกจริงๆต้องระวังนะถ้าเราไม่ระวังให้ดีไม่เลือกกินกินตามใจปากตัวเองพอปองอายุมากๆเข้าเรื่องความดันเรื่องไขมันมันจะตามมานะลูกนะ
โอ้โห น่าจะเหมือนกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของ ความดันโลหิตเขาจะมาแชร์ให้เราฟังว่าถ้าเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยมันอันตรายยังไง กับแขกรับเชิญของเราในช่วงของตามรอยภูมิปัญญาไทยค่ะ คุณแม่เชอรี่สวัสดีค
สวัสดีค่ะสวัสดี่
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ให้คุณแม่เชอรี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเจ้าของกิจการโกดังสินค้ามือสองนะคะ คือเนี่ยผู้จัดการทั่วไปค่ะ จัดการทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นตำแหน่งเป็น
ได้
ใช่
ผู้จัดการทั่วไปทำทุกอย่าง
ดูทั้งหมดดูทั้งหมด
ใช่ค่ะขนาดทำทุกอย่างเองนะ
อ๋อ
ยังนอนไม่หลับเลย
อ้าวเหนื่อยขนาดนั้นยังนอนไม่หลับอีก
มันก็คิดหลาย ๆ อย่าง มันกลัวตรงนู้นกลัวตรงนี้ คือแบบมันหลับไม่สนิทไง กลางวันเนี่ยนั่งนะ อย่างเงียบนะ เงียบปุ๊บหลับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่ากลางคืนนอนไม่หลับไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะตอนแรกก็ไปหาหมออ่ะ หมอก็มีเตือนด้วย บอกว่าโอ้โหเนี่ยโชคดีที่คุณมาเร็วนะ ถ้ามาช้านะ อาจจะมีโอกาสได้เป็นเส้นเลือดในสมองตีบส
สโตรก อ๋
โอ้โหวูบสโต
โตรก
อ
รก
ทีนี้ก็บอกตรงรุ่นเราแล้วเนี่ยก็แบบถามไปทั่วเนี่ยถามผู้รู้อย่างเงี้ยเยอะแยะเลยว่าผู้รู้
เออเออ มีอะไรบ้างไหมอะไรช่วยได้เออ
ใช่ค่ะอะไรที่ช่วยได้เพราะเดี๋ยวนี้สมุนไพรไทย work ที่สุด
อืม
ก็ได้กระเจี๊ยบแดงมา ก็มาต้มต้มหุดมานั่งต้ม เสียเวลาทำมาหากินอีก
โห
เออ
เออ
งานก็ยุ่งอยู่แล้วต้องเลือกของอีกต้องมานั่งต้มกระเจี๊ยบอีกโอ้โห
ใช่แล้วกระเจี๊ยบตัวเดียวเลยเหรอคะที่ช่วยได้
แล้วไม่ได้จบแค่กระเจี๊ยบตัวเดียวด้วย
อ๋อ
เป็น10 กว่าชนิด
แล้วเราทำไมเราไม่หาอะไรสิ่งอะไรที่มันสามารถรวมมาอยู่ในที่เดียวได้
คิดเหมือนกันค่ะ โชคดีมากเลยไปดูทีวี ไปเจอในทีวีก็เลยไปซื้อมาลองทานดู
อ๋อ
โอ้โห
ทานไปแล้ว
ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นมากเลย
โอ้โห
อันดับแรกคือนอนหลับพอนอนหลับสนิทปุ๊บเช้าตื่นขึ้นมาก็แบบเฟส มันมีเรี่ยวมีแรง
มันไม่มึนและไม่ปวดตัวอะไรแล้ว
ไม่มี ใช่ใช่
เพราะสุขภาพดีทุกอย่างก็ดีเนาะ
แสดงว่าไปเจอตัวช่วยที่ดีเข้า
ใช่ค่ะ มาก
แล้วถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมสนใจแนะนำให้นิดนึงได้ไหมคะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ โทรไปปรึกษาเขาได้เลยค่ะ เบอร์ขึ้นตามที่อยู่หน้า
เห็นอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อนี่
จอนี้นะคะ
นะครับ
ขึ้นตามหน้าจอให้แล้วโอเค
ค่ะปรึกษาอะไรได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร
คนเราพออายุมากขึ้นยิ่งต้องหาตัวช่วยดีๆที่มันครบวงจรเข้ามาช่วยเราแต่ว่ามันคืออะไร
ใจเย็นค่ะพ่อเดี๋ยวให้แม่ไปพักก่อนวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆขอบคุณคุณแม่เชอ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
รี่ค่
ค่ะ
มากครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณมากคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับครับ
อย่างที่แขกรับเชิญของเราบอกไปข้างต้นนะคะคุณผู้ชมสมุนไพรที่มีสรรพคุณในเรื่องของการดูแลหรือว่าช่วยฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยก็มีเยอะมากแต่จะให้ไปหาทั้งหมดมากินรวมกันทีเดียวเนี่ยมันก็ยากค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะพ่อปองมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำเพราะว่า เราไปหามาแล้ว คือรวมกันมาไว้อยู่ในที่เดียวเลย นี่เลยอยู่ข้างหน้าเราแล้วค่ะโภชงน้ำดื่มสมุนไพร 32 ชนิดค่ะ เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่ทำให้เราทานง่ายขึ้นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขามีสมุนไพรตัวดังๆเยอะมากเลยนะคะ กินแล้วก็เข้าไปช่วยฟื้นฟูสุขภาพได้เต็มที่ ทานไม่ยากค่ะพ่อรสชาติเขาก็จะแบบออกเบอร์รี่เบอร์รี่เหมือนน้ำผลไม้หน่อย
ว่าแต่ว่าวันนี้โปรโมชั่นเดียวกับตอนที่พ่อซื้อหรือเปล่า เพราะโปรตอนที่พ่อซื้อนะมันคุ้มสุดคุ้มลูก
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจแต่หนูบอกเลยว่าโปรนี้คุ้มมาก 1 ขวดใหญ่ที่เราเห็นเนี่ย 980 ml ค่ะ ราคาปกติ 1,850 บาท วันนี้ลดให้ไปเหลือ 1,500 บาท
โอ้
ยังไม่พอขวดเล็กที่เห็นอยู่นี่ค่ะ
เออ
ปกติที่เราขายอยู่เนี่ยก็ 680 บาทแล้วนะคะ แต่วันนี้ ให้ฟรี
อืมโอ้
โอ้ให้ฟรีไปเลยค่ะพ่อ
เออ
ซึ่งจริงๆทั้ง2ขวดนี้มูลค่ารวมกันแล้วก็ 2,530 แล้วนะคะ แต่วันนี้ตัดกลมๆไปเลย 1,500 พอเอาไปเลย
อืม
2 ขวดส่งฟรี
อืม
แล้วก็ที่สำคัญย้ำนะคะ เราจำกัดให้แค่ 50 สายแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นโทรมาได้เลยค่ะ 021578911 ย้ำนะคะ 021578911 หรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอตอนนี้ก็ได้ มาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ และส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
อืม
โทรด่วนๆเลยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ โปรดีๆแบบนี้ 021578911 ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการตามตำนานได้ง่ายๆ วันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ผู้ที่คว้าเหรียญทองแรกของไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์คือใคร ส่งคำตอบมาให้เราทางแฟนเพจ Facebook เพียงพิมพ์ชื่อรายการ และตามด้วยคำตอบลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของรายการค่ะ ช่วงนี้เราก็มีนิทานก้อมนะคะ
และวันนี้นิทานก้อมของเราจะเสนอเรื่องอะไร จะสนุกสนานหรือโศกเศร้าแค่ไหน ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ซีรีส์อีสานนิทานก้อมตอนคิดไปเอง
โอ้ไปใส่มานี่
โอ้ยย่างเลาะแถวนี้แหละเฮ้ย ขอผู้ใหญ่ขอผู้ส่งจะขวดแหน่จะได้จะสิสั่งได้วะ
โอ้ยเอาจังซี่ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไป เดี๋ยวโทรไปสั่งเอาเด้อ
อืมได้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 
ตาเอ
โอ้ย โอ้ยข่อยตื่นเบิด
ไปใส่มาจ้ะน้องพิมพ์ของอาย
บ่ได้ไปไสดอกอ้ายข่อยก็อยู่แถวๆนี่ล่ะ
เอา คือเล่นแต่โทรศัพท์แท้บ่ย่านมันระเบิดใส่หน้าบ่
เอ้าแล้วเป็นหยังมันต้องระเบิดล่ะ
กับมันอัดแน่นด้วยความน่ารักของน้องปิมไง
อีไอ้เหลือจักเว้าอิหยังดอก
น้องปิมจ๋า
ว่า
สะกดคำว่าเยียบเป็นภาษาปากีสให้อ้ายฟังแหน่
โอ้ กาสะกดเป็น LOVE อ่านว่าเลิฟ
เอ้ยขอบคุณเด้อ
ขอบคุณอย่าง
ขอบคุณที่ให้อ้ายหูจักคำว่ารักไง
โอ้ยไอ้เหลือไอ้นี่ก็ได้เนาะ
เอา
แล้วไอ้ว่างอยู่บ่ตอนนี้
เอาก็ไอ้บ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ยก็ว่างอยู่
ไปส่งข่อยแน่ก็ตั้งแต่ไอ้บอกเรื่องผีตอนนั้นข่อยยังหยานบ่หายเลย
อันแน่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  สงสัยสิมีใจเขาละเว้ย มักกูคักๆมักกูคักๆเฮ้ยไปไอ้พาไปมาทางนี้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  อ้าว ไปใส่มาจานน้องเจนของไอ้มาไอ้ถือซอย
เจ้านี่บอกแล้วบอกแล้วซื้อเจสซี่หนีจะตบจะเคลียร์มาเนี่ยฮะ
เฮ้ย เบิ่งแล้วก็น่ารักก็สวยคือกันเด้นี่
โอ้ยมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ไปไอ้ไปส่ง ย่าง
เพื่อความปลอดภัยในยุคโควิดนี่ เอามือมาก่อนเลยจ้า
กินข้าวกินข้าวกินไข่
เฮ้ย
กินไข่ แซ่บบ่อ้าย
กินข้าวกับเมียนี่มันสุกอกสุขใจอีหลีเอ้ย
กินข้าวกับเมียไม่ได้กินแต่ข้าวได้อ้ายอ้ายอ่ะก็สิได้กินอย่างอื่นนำเด้อ้าย
อย่างอื่นถือว่าเนี่ยคือเอียงเนาะ เฮ้ยคิดหอดมันเลย ห่วย
เมนคนมีความรักเว้ย
ห่วยห่วยห่วย ว้าวอันสิมาเป็นคนมีความลงความรักยังล่ะเหลือเอ้ยเหลือ
อย่าให้เห็นเทียงกันอีกเด้อเห็นและเมื่อยน้ำขนาด
เดี๋ยว เหลือเพื่อน หายังเพื่อน
หารักแท้บ่เพี้ยนหาจังไหนก็หาบ่บ่ แค่ต้องบ่
2 เดือนนึง
เฮ้ย
อ้ายก็เนาะอ้ายสิมาหารักแท้อีหยังอยู่แถวนี่นี่เด้นี่เด้หาสองคนนี่เด้คือรักแท้
ว้าย เฮ้ย เขามีเรื่องเล่าเขามีผู้สาวแล้ว
หายอะอ้ายผู้สาวอ้ายนั่น
ว้ายคนหนึ่งไปส่งย่ามมาเศร้า
ฮะ
ปิ่มกับแจเนี่ยนะอ้ายคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้สินะ
โอ้ยตัวสิฮู้บ่ฮู้กันแล้วแต่เฮาสิอยากบอกตัวว่าการที่ตัวสิจับปลาสองมือแบบนี้สุดท้ายแล้วปลามันดิ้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 นหนีหายไปหมดเลยตัวสิบ่เหลืออีหยังได้เพื่อน
คนมันหน้าตาดีเว้ยน้องปิมกับน้องเกณฑ์กันจะเข้ามาเองมาสอบเขาเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกว่าเจสซี่เจสซี่
ขอโทษจ้า
เออแล้วที่บอกว่ามีผู้หญิงมักอายนี่แม่หนูสองคนอยู่บอก
จังได
กับที่ไอ้ไปส่งเจ้าสองคนเลยตอนเช้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยคิดได้เนาะ ข่อยคิดกับเจ้าแค่พี่ไส้เท่านั้นล่ะ
คิดไปเองตัวนี้ห้วยเห็นว่าเพื่อนเขาบอกแล้วว่าอย่าคิดไปเองอย่าคิดไปเองมันบ่มีดอกจับปลาสองมือนั่นน่ะพี่เขาต้องจับปลามือเดียวแบบนี้เขาเอิ้นว่าฮัก
แม่น มึงมานั่งเศร้าหยังอยู่นี้
ซุ่มเจ้าสองคนว่า ผู้กำกับเพิ่นให้เฮามาเฮ็ดหยังวะข่อยเป็นระดับพระเอกของช่องเป็นซุปเปอร์สตาร์ของช่องให้ข่อยเล่นอยู่ซ้ำเนี่ยขากล้องก็ให้แบกให้ย่างไปย่างมาผ่านอยู่ซ้ำนี่เอาไผมาเล่นก็ได้ คนมันกำลังสิเกิดเข้าใจว่ามันกำลังสิเกิด
อย่าคิดหลาย เอาให้พวกเฮาเล่นกับบุญหัวแล้วไป หากินเหล้าดีกว่า
ไปโอ้ยข่อยรับบ่ได้อีหลี
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ ความสนุกของรายการตามตำนานก็จบลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันศุกร์ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจตามตำนานนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมและปิงปองต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการตามตำนานตอนต่อไป พบกับความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กับรางวัลมรดกทางวัฒนธรรมแห่งมวลมนุษยชาติ
โนราโรงครูเนี่ยเป็นพิธีกรรมเพื่อเชิญครู หรือบรรพบุรุษมาเข้าทรงยังโรงพิธี จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า โนราลงครู
มาเรียนรู้ถึงความเป็นมาของนาฏยศาสตร์แห่งศิลป์ไปพร้อมๆกัน ในรายการตามตำนาน